ครับสวัสดีครับกับช่อง GREENTEA TV วันนี้เราจะมาเดินตลาดนกฮูกนนทบุรีครับ เป็นวันที่1 สิงหานะครับ ไปดูดีกว่าครับว่าตลาดมีอะไรบ้างไปดูเลยครับผม
เจ๋งๆ
นะครับก็ขอให้ มารับชมนะครับมีความสุขกับการเดินทางกันมากมายหลากหลายนะครับ ที่ตลาดนกฮูก-เลี่ยงเมืองนนท์ คุณพ่อคุณแม่คุณผู้ปกครองก็ดูแลบุตรหลานนะครับใกล้ชิดนะครับผม ดูแลทรัพย์สินมีค่าของคุณด้วยนะครับ จะเป็นกระเป๋าสตางค์จะเป็นโทรศัพท์มือถือ ก็ เก็บมิดชิดหน่อยเกงก็น่าจะเป็นกระเป๋ากางเกงข้างหน้านะครับ ไม่ในกระเป๋าหลังนะครับ โดยเฉพาะกระเป๋าตังค์นะครับ ระมัดระวังในเรื่องของมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็ ทั้งกลุ่มผู้ซื้อร่วม พ่อค้าแม่ค้าก็ ช่วยกันดูแลทรัพย์สินดูแลข้าวของนะครับ ร้านข้างเคียงกันก็ช่วยกันนะครับ จะไปซื้อข้าวซื้อปลาหา
อืม มาสูบยามากินเหล้า
ของร้านไปไหนวะเนี่ย
เกิดเป็นคนชาตินี้
โอ้ มีแต่อะไร
มีแต่สวย น้องโดน เข้ามาดูได้ ได้พี่น้องสองแก้ม
คุณลูกค้าที่เสื้อผู้หญิง 4 ตัว 300ให้กลับมาเอากระโปรงสีขาวด้วยนะครับ
เหลือ เหลืออะไรบ้างเอ่ย เอาเหลืออะไรบ้างเอ่ย เอา เป็นต้มยำครับ
ได้เลยค่ะ ทุกข้าวเหมือนเดิมไหมคะ
ต้มข้าวครับ
ตัวนี้เหลือแต่เป็นไก่ทอดนะคะลูกค้า
เอาอะไรวะ
ตอนนี้เหลืออะไรบ้างครับ
เหลือแต่เป็นตัวไก่ทอดนะคะแล้วก็มีซอสเทริยากิแต่ว่าตัวไก่ทอดเหลือหมดเลยไก่ย่างหมดแล้ว
โอนไปแล้วครับ
จ๋าขอบคุณค่ะ ไก่ต้มยำเพิ่มข้าวค่ะ
เอาอะไรลูก พ่ออะไร
สั่งได้เลยนะคะ
180 บาทเลยจ้า พับข้างขยายเครื่องนะจ๊ะไปที่คนค่ะ
เดี๋ยวแม่จับชายเสื้อผม
บอกว่าขายไม่ได้หรอกค่ะเพราะหนูเอาไปขาย
มีบุคลากรทางการแพทย์ในบริเวณศูนย์พักพิงต่างๆนะครับ มีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์บุรุษพยาบาล มีพยาบาลทั้งหลายนะครับ ได้ให้ช่วยเหลือดูแลอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงมูลนิธิต่างๆในพื้นที่
อืม อืมผมตีสิ
อ๋ออันนี้หนูไม่ขายแล้ว
ไม่รู้ยี่ห้อ ไหนกล้าดูหน่อยยี่ห้ออะไรใช่คอมแมนไหม
ใช่
ทางที่เราเข้ามาที่เราจะเป็นที่จอดรถทางที่เราเข้าตลาดนกฮูกมา ไม่ใช่หน้าถนนใหญ่
ลาซาด้า1,600ถ้าเกิด Shopee 1,800
ที่เขามีร้านเหล้าร้านอะไรน่ะ แล้วก็
น่าจะอันคนละอันกันก่อนขายวินเทจ
ถ้าคอแมนจะแพง
อะไรนะ
50
ขายค่ะ ไม่อันนี้ของพี่
นี่ก็มาใส่แบบแต่งตัว เกงขาสั้น
ใช่ครับเบอร์ทู ทำด้วยดามอย่างเงี้ยแต่เบอร์ทูแพงกว่า
โทนสีขาว
แพ้หุ่น เริ่มไม่ไหวแล้วแหละ
เพลย์ลิสต์อะไรวะมันแคปส่งมาให้ดู
ก่อนได้ครับพี่ตัวละ80
ว่าตัวเนี้ยตรง ถ้าเทียบกับตัวนี้
นะคะแวะก่อนได้นะคะหรือว่าเลี้ยงแค่เธอนะ
เอาบลูเบอร์รี่กัน นี่พ่อเอ็ม
อันนี้ถือปะเนี่ย
ก็จบกันไปแล้วครับกับการเดินตลาดนกฮูกนะครับในวันที่1สิงหานะครับ ค่อนข้างเงียบครับเพราะวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ คนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ช่อง GREENTEA TV ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับผม